ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของนานายนะคะนานายงวดที่ผ่านมานี่ เข้าสามโตโต๊ดนะคะ เข้ามาแล้วสามงวดซ้อนนะคะงวดนี้ให้มาแล้วนะคะ มาแบบด่วนๆนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ มื้อนี้มาตามแนวทางของนานาย นานายนานาย งวดที่ผ่านมาคลิปแรกเป็นแบบนี้เด้อพี่น้องของนานายนะคะ นะคะ ไปออกเล่าว แปดสี่สองนะคะ อันนี้คลิปแรก ออกเล่าวตรงๆนะคะก็มาออกไทยหกห้าสาม เขาโต้นนะคะ มันเป็นห้าหกสามนะคะ อันนี้คลิปโค้งสุดท้ายนะคะ เพิ่นจะบ่เปลี่ยนแปลงตัวเลขยังยืนยันคำเดิมนะคะถ้าเข้าทั้งไทยทั้งลาวเข้าสามโตลาวตรงๆ แล้วก็เข้าสามโตไทยโต้นนะคะ นะคะของนานายนะคะ นะคะ ผู้ใดอยากทำบุญก็นานายเบอร์โทรนนทิยาศูนย์เก้าแปดหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสามสี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ add ไลน์นนทิยาสื่อรอด แต่เบอร์โทรนานายนี่เด้อค่ะ ศูนย์เก้าเจ็ดศูนย์สี่สอง เก้าห้าสองแปด น้านายหรืออาจารย์นาย เอฟ ซี ฝากมาทำบุญนำรู้สึกว่าจะเป็น อะไรเนาะเดี๋ยวนะคะ จะเป็นคนสองคนอาจจะอ่านถ้าเกิดเป็น หลายๆอาจจะบ่ได้อ่านรายชื่อนะคะ แม่แดงป้าแดงป้าแดงบุรีรัมย์ฝากมาให้น้านายสองร้อยบาทนะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้เฮ็ดไว้ไป
เฮ็ดแล้วครับได้แล้วนั่น
คือว่าไปไปกู้มันไปกู้มัน
ได้มาแล้ว ครับ เมื่อวานเฮ็ดงานอยู่
มีเวลาเฮ็ดอยู่แม่นบ่
เมื่อวานบ่มีเวลาแล้วเมื่อคืนนี่ล่ะบ่ได้นอน
อ๋อเฮ็ดเมื่อคืนบ่ได้นอน
ครับ
กลั่นกรองดีแล้วแม่นบ่
ครับงานครับ
เฮ็ดแล้วฝันดีบ่
ฝันเรื่องฝันบ่ปานใดเดะ เลขฝัน มีแต่เฮ็ดเอาสูตรบ่ได้นอนปานใดดอก
บ่แม่นแม่นบ่เฮ็ดเลขเข้านี่แม่เฮ็ดเลขทุกเที่ยเจ้าเฮ็ดเลขเข้าแม่นสามตัวเจ้าก็เซยก็บ่ฝันหยังแม่นบ่
อืม เลข แม่นครับแม่นครับ
งวดนี้เฮ็ดแล้วก็ คือเก่าบ่ฝันหยัง
เฮ็ดแล้วคือเก่าล่ะ
อืม
เข้าตามสูตรคือเก่าล่ะเฮ็ดมาแล้ว
แนวทางของน้านายเข้ามาสามงวดซ้อนแล้วเด้อพี่น้อง
ครับ
เอฟ ซี บางท่านก็เป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่า บางครั้งนนทิยาไปเห็นคลิปหน้านายนี่ไปอยู่ช่อง ช่องอื่นนะคะ ช่องเพจช่องอื่น เพิ่นดูดไปลงเด้อพี่น้องนนทิยาจะมีแต่ช่อง YouTube นนทิยาพารวยนนทิยาห้าเก้าติดตามทางช่อง YouTube เท่านั้นนะคะ ในเพจเดี๋ยวนี้บ่ค่อยได้ลง ที่เห็นอยู่ในเพจนั่นเพจนี่มีแต่เพจปลอมดูดไปลงนะคะ หากินง่ายๆเพิ่นดูดคลิปไปลง ขอลองอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องอย่ามาปักเว็บการพนันหลายข่อยเมื่อย
ไม่ลบ
ไปลบวบเกเอ่อไปลบเว็บการพนันลบทุกมือมือละสี่รอบห้ารอบ ลบแล้วกับปักไม่ลบแล้วกับปักไม่มื้อเจ้าเป็นผู้ปักเว็บการพนันข่อยเป็นผู้ลบจักว่าสิมาปักให้หยังหมู่ข่อยบ่ได้ซื้อนำนะคะ เมื่อยคันคันเจ้าอยากปักอีหลีเจ้าคือบ่ตั้ง ตั้ง เปิดช่องเองเนาะ
ครับอืม
เปิดช่องเองปั๊มปักปักเว็บของเจ้าเอง
ครับ อืม ครับ
อันนี้มาปักเว็บโอ้ข่อยต้องมาลบเว็บการพนัน
อืม
อาญะอยู่ในคอมเมนต์นะนายเอ้ยแต่ละคลิปนะเมื่อย ขอลองเถอะอย่ามาปักต่อข่อยเมื่อยแล้ว นะคะเราผู้เพิ่นดูดคลิปน่ะก็ดูดคลิปไปลงหลายอีหลีลงเพจนั่นเพจนี่ ทั้งๆที่เฮาก็บ่มีรายได้นำกันเนาะนนทิยามีแต่ช่อง YouTube เด้อค่ะนนทิยาพารวยนนทิยาห้าเก้าลง YouTube อย่างเดียวนะคะ
ก็สิเป็นคนดังเลยถือดราม่าก่อนตัวนี้
โอ้ย
<laughs> ได้ไว้ดังได้ดราม่าก่อน
อีหลีเด้ของไอ้นายไปอยู่เพจนั่นเขาเจ้าส่งไลน์มาแม่เพจที่หยังบ่แล้ว
เด้อ เออ สิถือดราม่าอีกแล้ว
คือไปอยู่พุ่นเขาเจ้าแต่ว่าหน้ามันก็สิตัวหนังสือมันสิเป็นตัวยืดๆดอกเวลาเขาเจ้าขับไปลงเขาเจ้าสิตัวหนังสือสิบ่ตรงดอกสิเป็นตัวยืดๆขายาวๆดอกเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดให้มันเพี้ยนไปจักหน่อยก็เอาไปลงอะนะ
ครับ เด้อ อืม ครับครับ อืม
อ้าว ได้จักคู่งวดนี้เลขสามตัวมีบ่
อืมมามาตามหางคือเก่าเหรอครับตามหางคือเก่า
ชัวร์แล้วเพิ่นบ่
แม่นได้มาพอแล้ว
ตัวใดแน่
เดี๋ยวก่อน ห้าสี่หนึ่งเขียนไว้อยู่นี่บ่มีโทรศัพท์มื้อนี้โทรศัพท์ห้าง
โทรศัพท์ห่าง
เลยบ่ได้ถ่าย
เออ เอฟซีโทรมาอยู่
โทรศัพท์เสียแล้ว โทรศัพท์ห้าง
น้าในโทรศัพท์พังทำยังไงจะติดต่อได้ แต่เหลือแต่แบบกดมันบ่บัด
เหลือปุ่มกดซื่อๆบ่ได้โทรบ่ได้รับอยู่
เหลือแบบปุ่นกด
โทรศัพท์แบบสัมผัสแม่น
ระระบบสัมผัสห่างแล้ว
แม่นห้างแล้วตัว้นี้ก็บ่ทนหรอกโทรค่าเดียวกับแบตเบิด
โอ ยเนาะ ห่างแต่โทรศัพท์คนบ่ทันห่างเลยเนาะ
ครับเออคนดีอยู่
คนใส่งานได้อยู่
ครับดีอยู่ดีอยู่
โอเค <laughs> เอาตัวใดแน่
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าสี่หนึ่ง
ห้าหนึ่งห้า
ห้าหนึ่งห้า
สามสองสี่
สามสอง
สี่ สามสองสี่
สี่ เน้นชุดใดนี่เลขสามตัว
เน้นสามสองสี่
งวดที่แล้วก็เน้นนั้น
เน้นหางเดียวพอ
หาหาเนาะงวดที่แล้วก็เน้นนั้นหาหกห้าสามเออ
อืม เน้นหกหกห้าสาม
เน้นถือโตซ้ำเนาะ
ถือตัวพ่อ
เน้นถือตัวเด้ยองก่อน้
โอ ยเนาะ
ตัวนี้เอาตัวนี้ก่อน โค้งสุดท้ายยังติดตามไหมฮะสองตัวก็ตัดตามนี่แหละครับ
บันนี้เลข บันนี้ ตัดตรงท้ายนี่วะ
แม่นตรงท้ายเลย
โอ้ยมือมือขึ้นนี่หาซี่ว่ามันออกเล่าตีนะนาย
เออแล้ว
หาที่ละได้มาอยู่
หนึ่ง ห้าหนึ่งเอ้ยหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งห้า
อ่า อืม
แล้วก็สองสี่ เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ เขาก็เขียนสองหางเลขทั้งหมดทั้งมวลนี่ ต้องซื้อบนล่างมันปะ
แม่นครับบนล่างก็ได้ได้เบิดทั้งบนทั้งล่าง
มีคนถามมาอยู่ว่าเลขนั้นในส่วนมากเข้าบนหรือเข้าล่าง มันมีงวดหาซี่เข้าล่างเนาะ
ครับแม่น
งวดที่ผ่านมาเข้าบน
นี่เข้าล่างก็ได้ แม่นครับ
แล้วก็งวดงวดหนึ่งที่ออกเก็ตเจ็ดมันกับเขาบนเนาะ
ครับ
เนาะ
แม่น
มันบอกว่าได้เนาะบางงวดมันกับเขาล่างบางงวดกับเขาบนแต่ว่าเลขทั้งหมดนี่เลขสองตัวนี่ต้องต้องซื้อบนล่างเนาะ
แม่นครับ ครับต้องบนล่างเอามันระบุบนล่างบ่ได้คือบางที่มันสิมาบนมาล่างสินะ
ว่ามันเป็นเลขสูตรคำนวณ
เลขสาม
ครับ
เลยเนาะ
ตัวนี่เจ้าเน้นสามสองสี่แล้วเลขสองตัวเน้นสองสี่บ่
ครับแม่นครับตัวนี้ล่ะ
ต้องเขียนว่าไปกลับบนล่าง แล้วมือใดให้มาตามโค้งสุดท้ายเนี่ย
ก็ใกล้สิออกก็ได้สิบห้าก็ได้สิบสี่สิบห้าจะมาตามอีก
อืมเลขออกวันที่หนึ่งเด้
โอ้วันที่หนึ่งดิโอ้ลืมแล้วจ้ะ
ก็ต้องเดือนนี้มีสามสิบเอ็ดมื้อนะ
ที่
ก็ต้องมาตามประมาณใกล้ๆเนาะประมาณที่ยี่สิบแปดเนาะ
อืมแต่ แต่แต่แต่ YouTube เพิ่นสิมาดอกกันว่างก็สิได้
ไปกลับบนล่าง
จังถามไหม ช่วงท้าย
อืมตะเลขหนึ่งพี่น้องตะเลขสี่เอาเลขวิ่งให้วิ่งตัวใดลืมถาม
อืมเอาวิ่งบ่
อ่ะ
มีหนึ่งกับสี่ละ
วิ่ง
วิ่งหนึ่ง
วิ่งหนึ่งกับสี่
แมน
สามารถวิ่งได้บนล่างมันบ่
แมน
เน้นตัวใดนี่เลขหนึ่งกับเลขสี่นี่
อืมเน้นสี่
นะพี่น้องตามนี้เลย อาจารย์ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกแปดให้วิ่งหนึ่งกับสี่เน้นที่เลขสี่สามารถวิ่งได้บนล่างเลขสามตัวห้าสี่หนึ่ง ห้าหนึ่งห้าแล้วก็สามสองสี่นะคะเลขสองตัวสี่หนึ่งหนึ่งห้า สองสี่เน้นสามสองสี่เน้นสองตัวสองสี่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะ ปล่อยแล้วเด้อพี่น้อง มื้อนี้คืออย่างนี้ค่ะว่าสิพาพ่อไปหาหมอบ่
แมนครับมื้อนี้หมอนัด
อืมนะคะ
หมอนัด
โรงพยาบาลนัดมื้อนี้ครับ
ผู้ใดมักวิ่งมักแล่นมักออกกำลังกายวิ่งหนึ่งกับสี่เน้นที่เลขสี่เลขสามตัวห้าสี่หนึ่งห้าหนึ่งห้า
ครับ ครับ มื้อนี้ก็สิ
แล้วก็สามสองสี่ เลขสองตัวสี่หนึ่งหนึ่งห้าสองสี่ทั้งหมดทั้งมวลไปกับบนล่างเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ขอย้ำเด้อพี่น้องแนวทางของน้าในมันมักสิออกประเทศลาว
เนี่ยอาจจะเป็นวันพุธกันเนาะ
อาจจะเป็นพรุ่งนี้ให้ซื้อเหล้าก่อนมันบ่เลขสามตัวหรือสองตัวซื้อตัวละห้าบาทสิบบาทค่ากับเขาวเนาะ
แม่นซื้อแล้วก็ได้ครับแม่น ครับ
แล้วมันก็จะไปออกไทยอีก
ครับ
แนวทางของน้าในมันมักจะไปลาวจำได้เลยวันนั้นหาสี่กับ กับเก้าแปดเนาะออกลาวแล้วก็มาออกไทยหาสี่แล้วงวดที่ผ่านมานี่ก็ออกลาว
ครับแม่น
แปดสี่
แต่ที่สอง
แปดสี่สองตรงๆเนาะ
ครับแม่นแต่ที่สองออกแล้ว
แล้วก็มาออกไทยคือพอว่าเลขสามตัวมันที่มีสามคู่เนาะ
ครับ
มาออกไทยหกห้าสามอีกนะคะ
ไทยหกห้าสาม
ผู้ดังคนก็อยากซื้อเหล้าแต่ว่าเมื่อวานนี่ลงบ่ทันเนาะเพราะว่ามาเฮ็ดเด็กๆเนาะ
ครับครับมาเฮ็ดคำ
มาเฮ็ดคำแต่ว่ามันออกอยู่ในเนาะเมื่อคืนหาซี่เนาะ
ออกอยู่ครับ
ห้าสี่ล่าง
หาซี่ล่างแล้วข้างบน
ห้าสี่ล่าง สี่แปดศูนย์บน
อืมที่แปดศูนย์อุ้ยซื้อสี่ศูนย์อัน <laughs> เลขภูเขา
ครับ
เลขภูเขาสี่ศูนย์พี่น้องมันออกสี่แปดศูนย์ ผู้ใดสิพาพ่อใหญ่ไปนะนายกับ
แม่นสิพาเขาใหญ่ไป
หมอนัดจักโมงมื้อนี้
หมอนัดสามสี่โมงนี่ล่ะ
อืม
เดี๋ยวพ่อจะไปแล้วล่ะไปส่งพาไปหาหมออยู่หมอนัด
เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก็สิมาตามอยู่ พ่อใหญ่แต่งตัวทาแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
<laughs> อ้าวตามนี้เด้อพี่น้องเอฟ
อืมยังตาม
ซีให้ เอฟ ซี โชคดีในแนวทางของนานายเด้อค่ะนะคะนานายเพิ่นก็ให้แบบนี้นะคะ ไม่เกินสามคู่นะคะ เลขสองตัวเลขสามตัวกับสามคู่ แคปหน้าจอไว้ค่ะ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของน้านายนะคะ ไปหาซื้อสลากกินแบ่งก้อนใกล้ๆมือเดี๋ยวมาตามโค้งสุดท้ายให้อีกอ้าวขอบคุณน้านายหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี นะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเราทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะถ้าผู้ใดโอนมารอบสองรอบสามเป็นคนที่ยานำส่งให้ถึงบ้านนะคะ